ครับ ชักกระเยอะครับ
ใครยังไม่เต็มร้อยชาร์จ
โคกยาว
ชาร์จหัวใจตัวเองให้เต็มร้อยนะครับ
พบกับนาฝายครับ
แล้วระเบิดฟอร์มออกมาครับเอาครับดูสัญญาณธงนะครับ โอ้โหเชือกยังเหลือเกินเป็นยังไงนะครับตอนนี้โอ้โหโคกยาว ดูโคกยาวยื้อมา ยื้อมาเป็นไงครับทางโน้นนาฝายนาฝาย อย่าเปิดช่องนะลูกเอ้ยมาแล้วโอ้โหเปิดช่องใหญ่เลยตะกี้อ่ะอ่ะอ่ะโคกยาวอ่ะ เอาลูกอ่ะหายใจลึกๆไว้ เอายื้อมาลูกเอายื้อมา โอ้โหสูสีจริงอ่ะสูสีจริงๆครับคู่นี้ครับโอ้โหสูสีจริงครับเชือกยังไม่ขยับไปไหนเลยดูดิดูดิเอาที่ลูกมาเอาโคกยาว
เอาดึงดึง
แม่ตอนแรกโคกยาวมาแล้วนะ
ดึง ดึงมันดึงดึง
ทีนี้นาฝายไปมั่งครับนาฝายดึงไปมั่ง
ดึงเยี่ยมดึง ดึง
โน่นโอ้จะข้ามฝายแล้วโน่นเอานาฝายมา
เอา ดึง ดึงดึงไป
นาฝายมา
ดึงไป
เอาโคกยาวเป็นไงแล้วลูกโอ้โห
ดึงโอ
ปล่อยไม่ได้นะลูกนะโอ้โหปลดคันเร่งไม่ได้เลยนะโอ้เอาตกแม่ไปยังไงโอ้โห
้ ดึง โอ้
เหลือเชื่อครับ
โอ้
เออโคกยาวตอนแรกเหมือนจะได้ครับ
เอามาอีกรอบนึง
ดึงมาจะสุดอยู่แล้วครับนาฝายตั้งสติได้เท่านั้นแหละครับ
โอ
นะครับฉายนี้นี่เห็นเห็นอยู่เลย
้
นะครับนาฝายก็ทำดีแล้วครับทำดีแล้วครับอีกเซตเดียวเท่านั้นครับ
อ้าว
จับแน่นๆครับหาเหลี่ยมหามุมดีๆลูกบางทีเชือกมันจับไม่ถนัดเออ ตรงไหนจับแล้วมันจะถนัดมือไม่เจ็บมือ กีฬานี้มันลึกซึ้งครับ มันลึกซึ้งนะ การใช้พลังที่ห้ามเปิดช่องโหว่เกมตัดสินหรือเปล่า หรือว่าจะต้องชมกันอีกแมตช์หนึ่ง คู่สุดท้ายนี่เขาบอกว่า มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นจุดสุดยอดของการแข่งขันอ้าวครับผลตลบครับตอนนี้ มีโอกาสแล้วนะครับโคกยาวเยอะๆไป เยอะๆไป กองเชียร์ห่างนิดนึงเยอะๆไป เยอะๆไปครับโคกยาวมีโอกาสเป็นไงครับนาฝาย ก็ ก๊อกสองของนาฝายจะกลับมาไหม
ไปไปดึง
ก๊อกสองของนาฝายจะกลับมาไหมโคกยาวไปแล้วโคกยาวไปแล้ว
ดึง ดึงไหนไป ไปไปไป
โคกยาวไปไหม
ไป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 
จะไปไหม
ดึงดึงดึงไป
ยังอยู่นะไปได้อยู่นะ
ไปไปไป
ไปได้อยู่นะลูกนะ
ดึงไปไปไปดึง
ไปได้อยู่นะลูกนะ จะกลับไหม
ดึงดึง
ก๊อกสองไปไหนครับ
ดึงดึง
ก๊อกสองนาฝายไปไหน
ดึง ไปไปไป
ยังโอ้โหเรียบ้ร้อยครับเป็นไคลแม็กซ์เป็นบิ๊กแมตช์จริงๆเหลือเชื่อครับโคกยาวกลับมาจริงๆครับตอนนี้
เอ ย
หนึ่งหนึ่งนะ
กองเชียร์
โอ้โหยังทันครับพี่น้องครับ
กองเชียร์ไหล
อีกเซตหนึ่งครับเซตตัดสินครับมาครับมา
ผมขอเบิ่ง เอา
โอ้โห
กลับไป
แม่คุณครูล่องไปเลยครับนะซ้อมมาหนักนะเออโคกยาวอ่ะซ้อมมาหนักครับ
น้ำบ่มี
นะครับแม่เกือบจะโดนนาฝายซิวซะแล้ว นะครับ โอ้โห ต้องไปกันถึงดีกาครับคู่นี้ ไปกันถึงดีกาครับ แม่ถ้าเป็นฟุตบอลก็ต้องบอกว่าวัดกันที่จุดโทษนะคู่นี้นะ กองเชียร์ของทางโคกยาวก็ได้ใจจริงๆครับกองเชียร์แฟนพันธุ์แท้กองเชียร์ปีศาจ
<laughs> อาศัยกองเชียร์ล่ะอาจารย์
นี่ถ้าไม่อยู่ฝั่งหน้ากองมวยการนึกว่าดึงช่วยลูกนะเนี่ยดึงช่วยลูกช่วยหลานหรือเปล่า คุณแม่ดึงช่วยลูกหรือเปล่าหรือเปล่า
<laughs> บ่
อย่านะอย่านะ
อย่า
เออ บางทีส่งสายลับส่งกองเชียร์มาไหลมาต่อขามาในหน้ามันว่าดิเออ
<laughs> ว่าดีเดี๋ยววะ
กองเชียร์นี่โอ้โห นะครับ เมื่อกลับมานี่กลายเป็นผิดตัวผิดฝาครับ นะ บอลครึ่งหลังหนังคนละม้วนแล้วครับตอนนี้ โคกยาวเริ่มคิดหนักครับ เอาดาวฝ่ายเริ่มคิดหนักครับ การจะปิดเกมง่ายๆมันไม่ใช่ซะแล้วนะ การแก้แท็กติกของทางด้านโคกยาวทำได้ดี ช่วงห้านาทีแรกไม่หายใจเลยคุณครูบอกไม่หายใจเลยนะครับ ถอดวิญญาณไว้ที่เชือกเลยว่างั้นนะครับ เอานะยังยังมีโอกาสทั้งสองทีมนะยังมีโอกาสทั้งสองทีมนะครับฟอร์มการเล่นสูสีมากพละกำลังก็สูสีมากนะครับ หัวใจเท่านั้นแหละครับ เกมตัดสินกองเชียร์ถอยนิดนึงโอ้โหกองเชียร์ของแท้ครับ <laughs> กองเชียร์โคกยาวของแท้ครับโคกยาวมาไหมหน้าฝ่ายยังยื้ออยู่
เอาพี่เอา เอ็น
หน้าฝ่ายจึกหนึ่งหน้าฝ่ายกลับไปสองสามจึกโคกยาวโคกยาวกองเชียร์ถอยนิดนึงโคกยาวกระชึกกระชึกกระชึก
เอ็นเอ็น เอา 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 เร็ว จอย
โคกยาวกระชึก เอาแง่ลูกเอาแง่ตอนเย็นค่อยกลับไปหายใจที่บ้านเอาไหม
เอา เอา เอา
หน้าฝ่ายว่ายังไงโคกยาวว่ายังไง
สู้ได้ปะ
มันสูสีสูสี
เร็วเร็วไปดึง
สูสีดูดี มันยอมไม่ได้
ดึง ดึง
ยอมไม่ได้จริงๆ
ดึง
โอ้ยกองเชียร์อยากดึงซอยได้เหลือใจเด้สันว่า
ดึง เออ ดึง
เหลือใจเด้อยากดึงซอยมันจะบาดได้นอกว่าสันว่า
ดึงเร็ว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 
อยากทีมซอยมันจะบาด
โอ
โคก้ยาวโคกยาวเดินไหลไป
โคกยาวไปแล้ว
โคกยาวไหลไป
โอ้
โคกยาวไหลไปไม่ไหวแล้วแน่โคกยาวไหลไปโอ้โหหน้าฝ่ายหน้าฝ่ายเรียบร้อยครับโอ้
โอ้
แม่
โอ้
สุดยอดจริงๆครับคู่นี้
สุดยอดครับ
นาฝ่ายกลับมาพลิกชนะสองหนึ่งครับ
โอ้โห